สวัสดีครับ ผมเบิ้ลนะครับ จากร้านเบิ้ลมอไซค์ 2015 วันนี้ขอพาเพื่อนๆมาชมนะครับ Royal Enfield Interceptor 650 นะครับ เชิญชมรถรอบคันกันได้เลย คันนี้อยากจะบอกเพื่อนๆนะครับว่าตัวจริงสภาพใหม่มากๆนะครับ รถแค่ 3 เดือนเท่านั้นนะครับ คันนี้จดทะเบียนปี 2021 รุ่นปีผลิต 2021 ตรงรุ่นเลยนะครับ สีขาวแดงสภาพสวยเหมือนใหม่เลยนะครับ เลขไมล์ใช้ไม่เยอะนะครับ กุญแจ 2 ดอกสมุดรับประกันศูนย์นะครับ เล่มทะเบียนครบหมดทุกอย่างเลยนะครับ นำเสนอในราคาดีๆกันไปเลยนะครับ เพียง 169,000 บาทเท่านั้นนะครับ 169,000 บาทเท่านั้นนะครับ ประหยัดไปหลายหมื่นแล้วนะครับสำหรับใครที่หารุ่นนี้สีนี้อยู่นะครับ ไม่ควรพลาดลองเข้ามาชมรถตัวจริงได้นะครับ ได้ทั้งสดและผ่อนนะครับ รายละเอียดการผ่อนเดี๋ยวผมลงให้ในเพจร้านนะครับ ช่องทางการติดต่อเพจร้านก็เหมือนเดิมนะครับ มุมขวาบนคลิปหรือใต้คลิปตรงคำอธิบายนะครับ มีบริการส่งทั่วประเทศนะครับ สนใจเข้ามาชมรถก็สอบถามผมได้นะครับ 0891666761 ผมเบิ้ลนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นยอดนิยมของทางร้านนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ คันนี้ผมให้สภาพ 90% เลยนะครับ ตัวจริงครับ คราวนี้เราลองมาชมเลขไมล์กันนะครับ เลขไมล์ใช้ไม่เยอะนะครับ วิ่งมาเพียง 1,900 โลแท้ๆนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ ร้านอยู่ริมถนนนะครับ ต้องขออภัยเสียงรถวิ่งอาจจะดังไปหน่อยนะครับ เหมือนเดิมครับ ทางร้านเช็คให้เรียบร้อยหมดแล้วครับ ระบบไฟสมบูรณ์ทุกจุดนะครับ เครื่องยนต์สมบูรณ์สภาพพร้อมใช้งานนะครับ เครื่องดีสีเดิมนะครับ เสียงเครื่องแน่นๆเหมือนเช่นเคยนะครับ แววรถก็สวยใสใหม่กริบเลยนะครับ ครับ ใครสนใจเจ้า Interceptor 650 คันนี้ก็สามารถมาชมรถตัวจริงที่ร้านได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ